สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 9 สิ่งที่ผู้คนมักจะเรียนรู้ช้าเกินไปในชีวิตนะครับ ชีวิตเต็มไปด้วยบทเรียนที่ให้เราได้เรียนรู้ แต่ว่าบทเรียนบางบทเรียนที่สำคัญที่สุด คนเรามักจะเรียนรู้ได้ช้าเกินไปนะครับ ผู้คนจำนวนมากใช้ชีวิตโดยทำผิดพลาดซ้ำๆทำแบบเดิมๆ แล้วก็เพิ่งที่จะตระหนักในภายหลังว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆสำหรับชีวิตของพวกเขานะครับ บทเรียน 9 ข้อใน EP นี้เป็นความจริงที่อาจจะเรียนรู้แล้วก็ยอมรับได้ยากสำหรับคนบางคนนะครับ ซึ่งผู้คนจำนวนมากควรที่จะได้เรียนรู้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็เพราะว่ามันสามารถช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด ความยากลำบากและความขุ่นแค้นขัดเคือง และความผิดหวังบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ แล้วก็นำพวกเขาไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์และประสบความสำเร็จมากขึ้น หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบ และอยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของบทความตัวหนังสือเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำนะครับ ก็สามารถที่จะอ่านวิธีการขอไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรี โดยอ่านได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ 9 สิ่งที่ผู้คนเรียนรู้ช้าเกินไปในชีวิตนะครับ ข้อ 1 หากเกิดเรื่องร้ายๆกับคุณ โลกและผู้คนรอบตัวก็จะก้าวต่อไปราวกับว่าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น ดังนั้นคุณจงดูแลตัวเองให้ดี ความจริงที่น่าตกใจอย่างหนึ่งที่หลายๆคนต้องยอมรับและมักจะสายเกินไปก็คือ ชีวิตทั้งของคุณและของคนอื่นนั้นต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็ตาม ความจริงข้อนี้อาจจะทำให้บางคนเจ็บปวดได้ เพราะว่าเมื่อเผชิญกับวิกฤตส่วนตัว คนจำนวนมากมักจะรู้สึกแล้วก็คาดหวังว่าโลกควรหยุดหมุนเพื่อมองมาที่พวกเขา พวกเขาหวังว่าผู้คนควรสังเกตเห็นความทุกข์ยากของพวกเขา ควรมีคนเห็นใจและร่วมจมอยู่กับความทุกข์และปัญหาที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ แต่ความจริงก็คือผู้คนจะไปต่อและโลกจะไม่หยุดหมุนเพื่อคุณ อาจจะมีการชะงักเล็กน้อย แต่จะไม่นาน เมื่อคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผู้คนอาจจะแสดงความเห็นอกเห็นใจ หรือว่าให้การสนับสนุนชั่วครั้งชั่วคราว แต่ไม่นานนักพวกเขาก็จะกลับมาใช้ชีวิตของตัวเอง โลกไม่เคยหยุดนิ่งเพื่อใคร และโลกไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น ไม่ใช่เพราะว่าผู้คนไม่สนใจคุณ ไม่เข้าใจคุณ ไม่รักคุณ แต่เพราะว่าพวกเขามุ่งความสนใจไปที่การต่อสู้ของตัวเองมากกว่า พวกเขาแค่ทำตามธรรมชาติและสัญชาตญาณของมนุษย์เท่านั้น พวกเขาไม่ได้ทำผิดอะไรต่อคุณเลย บทเรียนที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือ คุณต้องดูแลตัวเอง คุณเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถดูแลความต้องการของคุณได้อย่างสม่ำเสมอและเต็มที่ หลายคนเข้าใจผิดว่าพวกเขาสามารถที่จะพึ่งพาคนอื่นให้ช่วยเก็บกวาดเศษซากเมื่อทุกอย่างพังทลายในชีวิตของพวกเขา อย่างไรก็ตาม การรอให้ใครสักคนมาช่วยเหลือ ก็อาจจะทำให้คุณนั้นต้องผิดหวังมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่มีใครอยู่ หรืออาจจะไม่มีใครมาเลย และมีแนวโน้มสูงกว่ามากที่จะเป็นอย่างนั้น ประวัติศาสตร์ได้แสดงให้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าว่าคนที่ประสบความสำเร็จในยามทุกข์ยาก คือคนที่เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ยกตัวอย่างเช่นเฮเลนเคลเลอร์แม้จะตาบอดและหูหนวกแต่เธอไม่ได้รอให้โลกเข้าใจถึงการต่อสู้ดิ้นรนของเธอแทนที่จะทำแบบนั้นเธอควบคุมการเดินทางของตัวเองด้วยความภาคเพียรอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งเธอได้เปลี่ยนชีวิตของเธอเองและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้านอีกด้วย จำไว้ว่าความเป็นอยู่ที่ดีและความสุขของคุณคือความรับผิดชอบของคุณเพียงคนเดียวคนอื่นสามารถให้ความช่วยเหลือคุณได้แต่คุณต้องเป็นผู้เล่นหลักในชีวิตของคุณเพื่อสุขภาพเพื่อความสุขและเพื่อความสำเร็จของคุณเอง เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณก็จะรู้สึกมีพลังการดูแลตัวเองทำตัวเองให้ดีพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวอะไรเลยแต่เป็นสิ่งสำคัญที่คนสำเร็จและมีความสุขทั้งหลายเข้าใจมันดี เมื่อคุณจัดลำดับความสำคัญให้กับความต้องการของตัวเองเอาไว้เป็นลำดับแรกคุณจะอยู่ในจุดที่ดีกว่าพร้อมกว่ามีพลังมากกว่าและมีความทรหดอดทนมากกว่าในการเผชิญกับความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต เพราะว่าไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ไม่ว่าคุณจะสุขหรือทุกข์ไม่ว่าคุณจะสำเร็จหรือล้มเหลว ชีวิตของคุณและของคนอื่นก็ต้องดำเนินต่อไป ข้อ 2 ไม่สำคัญว่าคุณจะรู้สึกโอเคหรือไม่ชีวิตจะไม่รอคุณดังนั้นจงลุกขึ้นและก้าวผ่านมันไปให้ได้ ความจริงที่ซาดิสนิดๆของชีวิตก็คือคำว่าฉันโอเคหรือฉันไม่โอเคมีผลแค่กับคุณเท่านั้นไม่มีผลกับคนบนโลกนี้ บางวันที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกหมดแรงรู้สึกพ่ายแพ้หรือว่าถูกกดดันจากชีวิตจนคุณหมดพลังคุณสิ้นหวังที่จะก้าวต่อไปในวันที่ความรู้สึกเหล่านี้ประดังเข้ามาคุณอาจจะรู้สึกอยากจะนอนนิ่งๆหรือว่าอยู่เฉยๆแบบที่สำนวนสมัยใหม่ชอบพูดกันว่าอยากนั่งโง่ๆแบบไม่ทำอะไรเลย หวังว่าชีวิตจะรอให้คุณได้พักหายใจหายคอบ้างแต่น่าเสียดายที่ในโลกแห่งความเป็นจริง ชีวิตและโลกนี้ไม่ได้เป็นไปตามกรอบเวลาส่วนตัวของเรา โลกไม่หยุดรอหรือว่าชะลอความเร็วลงตามที่เราต้องการ ความจริงที่หลายคนตระหนักได้สายเกินไปก็คือ ชีวิตของเราและโลกรอบตัวเรายังคงเดินหน้าต่อไปเสมอไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม หากเรารอคอยช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่จะเริ่มลงมือทำอะไรเฉพาะเมื่อเรารู้สึกพร้อมที่จะลงมือทำเราก็จะพบว่าตัวเองนั้นถูกทิ้งไว้ข้างหลังและถูกทิ้งไว้แบบไกลลิบ ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะพวกเขารู้สึกมีแรงบันดาลใจหรือว่าเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นเพราะพวกเขารู้วิธีและมีความสามารถในการก้าวไปข้างหน้าเสมอโดยไม่คำนึงถึงอารมณ์ของตัวเอง โทมัส เอดิสันต้องพบกับการทดลองที่ล้มเหลวนับพันครั้งก่อนที่จะประดิษฐ์หลอดไฟได้สำเร็จ หากเขารอให้สภาพแวดล้อมสมบูรณ์แบบหรือปล่อยให้ความล้มเหลวทำให้เขาท้อแท้ เราก็อาจจะไม่มีแสงสว่างจากไฟฟ้าใช้หรือมีหลังจากนั้นอีกหลายสิบปี สิ่งที่ทำให้เอดิสันแตกต่างจากคนอื่นก็คือความภาคเพียรของเขา เขาเคยพูดประโยคอมตะเอาไว้ว่าฉันไม่ได้ล้มเหลวฉันแค่ค้นพบวิธีที่มันไม่ได้ผล 10,000 วิธี ความสำเร็จของเขามาจากการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในขณะที่คนส่วนใหญ่ยอมแพ้ ความสำเร็จต้องอาศัยการลงมือทำแม้ว่าคุณจะไม่อยากทำก็ตาม ชีวิตไม่ได้รอให้คุณรู้สึกพร้อมสุดๆแล้วจึงลงมือทำงานแต่ละอย่าง ความจริงที่น่าทึ่งหากคุณลองสังเกตก็คือ ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกไม่อยากพยายามมากที่สุดต่างหากที่จะทำให้คุณเติบโตมากที่สุด คุณอาจจะไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้แต่คุณสามารถควบคุมการกระทำของคุณได้เสมอเพราะว่ามันเป็นคนละส่วนกัน การฝ่าฟันในวันเวลาที่ยากลำบากจะช่วยให้คุณมีความอดทนมีบุคลิกที่ทรงพลังและมีแรงผลักดันที่แรงกล้า มีสุภาษิตเก่าๆกล่าวไว้ว่า ทางออกที่ดีที่สุดคือทางที่คุณต้องก้าวผ่านพ้นไปให้ได้ ก้าวต่อไปก้าวต่อไปและในที่สุดคุณก็จะพบว่าความก้าวหน้าที่คุณทำได้แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆนั้นคุ้มค่ามากกว่าการมัวนั่งรอให้ชีวิตทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นสำหรับคุณ ข้อ 3 หากคุณบังคับให้ผู้คนอยู่กับคุณพวกเขาจะไม่อยู่พวกเขาจะปล่อยคุณไว้ตามลำพังดังนั้นจงเรียนรู้ศิลปะแห่งการใช้เวลาอยู่คนเดียว เป็นบทเรียนชีวิตที่อาจจะเจ็บปวดและเย้ยหยันคุณนิดๆแต่มันคือความจริงที่สำคัญคุณไม่สามารถบังคับให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักเพื่อนหรือว่าเพื่อนร่วมงาน การพยายามอยู่ฝ่ายเดียวในการยึดติดกับคนที่ต้องการจากไปมากเกินไปจะนำไปสู่ความเจ็บปวดเท่านั้น ความสัมพันธ์จะดีที่สุดเมื่อทั้งสองฝ่ายมีความปรารถนาที่จะอยู่ด้วยกันจากความรู้สึก ยิ่งคุณพยายามยึดใครไว้โดยพวกเขาไม่เต็มใจ คนคนนั้นก็จะยิ่งต่อต้านและถอยห่างออกไปบทเรียนนี้มักจะมาช้าเกินไปสำหรับหลายๆคนสิ่งสำคัญก็คือต้องเรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ควรและจำเป็นที่จะต้องให้อยู่ในชีวิตของคุณตลอดไป กุญแจสำคัญอย่างหนึ่งในการฝึกฝนบทเรียนชีวิตบทนี้ก็คือการเรียนรู้ที่จะมีความสุขและอิ่มเอิบใจในชีวิตกับการอยู่คนเดียว เมื่อคุณรู้สึกสบายใจกับการอยู่คนเดียวคุณจะไม่กลัวการจากไปของคนอื่นอีกต่อไป คุณจะเรียนรู้ว่าคุณค่าและความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีอยู่ของใครคนอื่น เฮนรี่ เดวิด ทอโรนักปรัชญาแนวเหนือธรรมชาติที่มีชื่อเสียง ใช้เวลา2 ปีในการอยู่คนเดียว ช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวไม่ได้เต็มไปด้วยความเหงาแต่เต็มไปด้วยการเติบโตและการสำรวจตัวเองทอโรเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงมาจากภายในไม่ใช่จากการอยู่ร่วมกับคนอื่น เวลาที่เขาอยู่คนเดียวทำให้เขาสามารถพึ่งพาตัวเองและสงบจากภายในได้ เมื่อคุณสร้างและพัฒนาความสามารถในการใช้เวลาอยู่คนเดียวคุณจะได้รับอิสรภาพทางจิตใจคุณไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นอีกต่อไปในเรื่องความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์และคุณเริ่มเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ในสิ่งที่เป็นอยู่และในผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณ แทนที่จะมองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อความสุขของคุณ ผู้คนเข้ามาแล้วก็ไปและนั่นไม่เป็นไรเลยความสัมพันธ์บางอย่างมีไว้เพื่อคงอยู่ชั่วคราวหรืออยู่ตามหน้าที่และเหตุปัจจัยแล้วสิ้นสุดหรือว่าจากไป ยิ่งคุณยอมรับศิลปะแห่งความสันโดษได้เร็วเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเติบโตจากภายในของคุณมากขึ้นเท่านั้นและคุณจะรู้สึกน้อยลงว่าคุณจำเป็นต้องบังคับหรือว่าฝืนใจให้ใครอยู่ในชีวิตของคุณ คุณจะหยุดพยายามอย่างน่าสงสารที่จะเอาใจคนอื่นจนไม่เป็นตัวของตัวเองคุณจะทิ้งความกลัวที่จะอยู่คนเดียวแล้วคุณจะพบว่าการอยู่คนเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะเต็มอิ่มและมีความสุขได้ ข้อ 4 มีเพียงคนที่ใจเย็นเท่านั้นที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ใดๆก็ได้ ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของคุณ อารมณ์ของคนเรานั้นมีพลัง และอาจจะเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หรือว่ากลายเป็นศัตรูที่เลวร้ายที่สุดของคุณก็ได้ ในช่วงเวลาที่เครียดหรือว่าวิกฤต การตอบสนองทางอารมณ์ของเรา สามารถที่จะกำหนดผลลัพธ์ให้กับชีวิตของเราได้ เป็นเรื่องง่ายที่เราจะปล่อยให้ความโกรธ ความกลัว หรือว่าความหงุดหงิดเข้ามาครอบงำจิตใจ แต่การตอบสนองด้วยความหุนหันพลันแล่นมักจะนำไปสู่ความเสียใจ การเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ เป็นทักษะที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งที่มนุษย์สามารถฝึกฝนและก็พัฒนาได้ และเป็นสิ่งที่ผู้คนจำนวนมากเพิ่งจะเข้าใจภายหลัง ลองนึกถึงชีวิตของเนลสัน แมนเดลา หลังจากที่ถูกจำคุกนานถึง 27 ปี แมนเดลาก็พ้นจากความขมขื่นหรือความโกรธแค้น เขาเลือกที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเอง โดยใช้พลังงานที่มีอยู่เพื่อสร้างสันติภาพและความปรองดองในแอฟริกาใต้ที่แตกแยกกันในตอนนั้น แมนเดลาเข้าใจว่าการปล่อยให้ความรู้สึกโกรธแค้นมากำหนดการกระทำของเขา จะไม่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เขาต้องการ ความสามารถในการสงบสติอารมณ์เมื่อเผชิญกับแรงกดดันส่วนตัวและทางการเมืองอันมหาศาล คือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลและยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เมื่อคุณควบคุมอารมณ์ได้ คุณก็สามารถจัดการกับสถานการณ์ใดๆก็ได้อย่างแจ่มชัดและสง่างามมากกว่า นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องระงับความรู้สึกหรือว่าเก็บกดความรู้สึกของคุณไว้ตลอดเวลา แต่ควรเรียนรู้ที่จะจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้น เพื่อไม่ให้มันมาควบคุมคุณ มีสุภาษิตกล่าวว่า คุณไม่สามารถควบคุมลมได้ แต่คุณสามารถปรับใบเรือของคุณได้ ในชีวิตคุณจะพบกับสถานการณ์มากมายที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้คือการตอบสนองของคุณเอง การสงบสติอารมณ์จะช่วยให้คุณคิดอย่างแจ่มชัด ตัดสินใจได้ดีขึ้น และรับมือกับความท้าทายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาการควบคุมอารมณ์ต้องอาศัยการฝึกฝน อาจจะเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆ อย่างเช่น การหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ก่อนที่จะโต้ตอบออกไปในการโต้เถียงกับคนอื่น หรือว่าหยุดคิดทบทวนสักครู่ก่อนที่จะตัดสินใจอย่างรีบร้อน เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคุณมีทักษะในการจัดการอารมณ์มากขึ้น คุณจะพบว่าคุณสามารถเผชิญกับความท้าทายในชีวิตด้วยความมั่นใจและความยืดหยุ่นที่มากขึ้น ข้อ 5 ความคาดหวังที่มีต่อคนอื่น มักจะจบลงด้วยความผิดหวัง ดังนั้นอย่าคาดหวังอะไรจากใครเลย ความคาดหวังเป็นส่วนหนึ่งตามธรรมชาติของความสัมพันธ์ของมนุษย์ แต่ว่าบ่อยครั้งที่ความคาดหวังเหล่านั้นนำไปสู่ความผิดหวัง เราคาดหวังให้คนอื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอบสนองความต้องการของเรา หรือว่าทำตัวตามอุดมคติของเรา แต่ความจริงก็คือ ผู้คนนั้นเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ และมักไม่เป็นไปตามความคาดหวังของเรา คนจำนวนมากรู้เรื่องนี้ได้ช้าเกินไปว่า ยิ่งคาดหวังจากคนอื่นน้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ความคาดหวังจะทำให้คุณผิดหวัง เพราะความคาดหวังมักจะขึ้นอยู่กับการคาดเดา และความคิดปรารถนาของตัวคุณเองคนเดียว มากกว่าที่จะเป็นความจริงจากคนอื่น บทเรียนชีวิตนี้ฝังรากลึกอยู่ในปรัชญาแนวสโตอิก นักปรัชญาสโตอิกในสมัยโบราณอย่างเช่นเอพิกทิตัสสอนว่าเราควรมุ่งเน้นเฉพาะสิ่งที่เราควบคุมได้เท่านั้น เช่น การกระทำและการตอบสนองของเราเอง และทิ้งสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ รวมถึงพฤติกรรมของคนอื่น เมื่อเราหยุดคาดหวังให้คนอื่นกระทำในลักษณะที่สอดคล้องกับความปรารถนาของเรา เราก็จะปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ที่ไม่จำเป็น นั่นไม่ได้หมายความว่าเราควรหยุดใส่ใจคนอื่น ไม่คบหาสมาคมกับใคร ไม่มีความรักและไม่มีน้ำใจให้ใคร แต่เราควรหยุดผูกความสุขของเราเอาไว้กับพฤติกรรมของคนอื่น การทิ้งความคาดหวังในตัวคนอื่น จะทำให้เราเป็นอิสระ เมื่อคุณหยุดคาดหวัง คุณปล่อยให้คนอื่นเป็นในสิ่งที่พวกเขาเป็น ไม่ใช่คนที่คุณต้องการให้เป็น การเปลี่ยนแปลงทัศนคติจะช่วยลดความหงุดหงิดและความผิดหวัง และสร้างความสัมพันธ์ที่ราบรื่นมากขึ้น อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงมากขึ้น นอกจากนี้ยังสร้างการพึ่งพาตัวเอง แทนที่จะรอให้คนอื่นมาเติมเต็มความต้องการ หรือว่าตอบสนองความคาดหวังของคุณ คุณต้องรับผิดชอบต่อตัวคุณเอง แน่นอนว่าคุณอาจจะคิดว่าการพูดนั้นมันง่ายกว่าทำ การปล่อยวางความคาดหวังต้องอาศัยการฝึกฝนและการตระหนักรู้ในตัวเองที่สูงในระดับหนึ่ง แต่เรื่องพวกนี้ฝึกฝนกันได้ ยิ่งคุณฝึกทำและลองทำมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งพบว่าความสงบในจิตใจของคุณก็ดีขึ้นเท่านั้น บางครั้งผู้คนก็ยังทำให้คุณผิดหวังอยู่เหมือนที่พวกเขาเคยทำ แต่มันจะไม่เจ็บปวดมากนักเหมือนเมื่อก่อน เมื่อคุณฝึกฝนมาเป็นอย่างดี หากคุณเรียนรู้ที่จะไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนใดๆ คุณสามารถมีความพอใจและความสุขกับความสัมพันธ์ในแบบที่เป็นอยู่ แทนที่จะคาดหวังว่าใครจะต้องเป็นไปแบบนั้นแบบนี้ตามที่คุณหวังจะให้พวกเขาเป็น ข้อ 6 คุณจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเมื่อคุณไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่น ขอให้เชื่อความจริงข้อนี้ ที่มาของความเครียดที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของคนเรา มาจากการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่น ผู้คนจำนวนมากใช้เวลามากเกินไปกับการกังวลว่าคนอื่นกำลังทำอะไร กำลังพูดอะไร หรือว่ากำลังคิดอย่างไร จนเมื่อพวกเขาเติบโตขึ้นทางความคิดและทางจิตวิญญาณมากพอ จึงมารู้ภายหลังว่านั่นเป็นความพยายามที่ไร้ประโยชน์สิ้นดี เสียพลังงานชีวิตและเวลาชีวิตไปเปล่าๆ เมื่อคุณหยุดยุ่งเรื่องของคนอื่น และมุ่งความสนใจไปที่ชีวิตของคุณเอง คุณจะพบว่าความสงบสุขและความพอใจจะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ หลักการนี้สะท้อนให้เห็นอยู่ในแนวคิดปรัชญาและคำสอนทางจิตวิญญาณมากมาย มาคัส ออเรลิอัส นักปรัชญาแนวสโตอิกเขียนไว้ว่า คุณมีอำนาจเหนือจิตใจของคุณ ไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอก จงตระหนักถึงสิ่งนี้แล้วคุณจะพบกับความแข็งแกร่ง เมื่อคุณหยุดพยายามควบคุมหรือว่ามีอิทธิพลต่อคนอื่น และหันมามุ่งเน้นที่การควบคุมตัวเองแทน คุณก็จะได้รับอำนาจกลับคืนมา คุณไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นทำได้ แต่คุณสามารถควบคุมวิธีตอบสนองต่อสิ่งนั้นได้ การดูแลเรื่องของคุณเองจะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความเครียดและเรื่องดราม่าที่ไม่จำเป็น การไม่สนใจเรื่องของคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเพิกเฉยต่อคนอื่น ทิ้งหน้าที่การงานหรือว่าทิ้งความรับผิดชอบแล้วหมกมุ่นอยู่กับตัวเอง แต่หมายถึงการรู้จักขอบเขตที่พอดีระหว่างชีวิตของคุณกับชีวิตของพวกเขา มันหมายถึงการเข้าใจว่าคนทุกคนมีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเอง มีการต่อสู้เป็นของตัวเอง และมีบทเรียนที่ตัวเองต้องเรียนรู้ เมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่การเดินทางแห่งชีวิตของตัวเอง คุณสามารถที่จะเติบโต เรียนรู้ และปรับปรุงตัวเองได้ดีขึ้น คุณจะพบว่าพลังของคุณควรใช้ไปกับการพัฒนาตัวเอง มากกว่าการเอาไปกังวลว่าคนอื่นกำลังทำอะไรอยู่ คนอื่นจะคิดอะไรอยู่ ในท้ายที่สุดการไม่สนใจเรื่องของคนอื่น เป็นของขวัญล้ำค่าที่คุณจะมอบให้ตัวเอง เป็นเส้นทางสู่ชีวิตที่สงบสุขและสมบูรณ์มากขึ้น ข้อ 7 ผู้คนจะสนใจคุณก็ต่อเมื่อคุณประสบความสำเร็จเท่านั้น มิฉะนั้นจะไม่มีใครสนใจคุณ ดังนั้นจงประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ความสำเร็จเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความสนใจและความชื่นชม เป็นความจริงที่โหดร้ายที่ผู้คนธรรมดาส่วนใหญ่ มักจะสนใจความสำเร็จปลายทางของคุณมากกว่าการต่อสู้ระหว่างทางของคุณ เมื่อคุณรู้สึกแย่ แทบจะไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณ แต่เมื่อคุณทำได้แล้ว ทุกคนก็อยากจะมาร่วมงานฉลองกับคุณทันที นี่เป็นบทเรียนที่ทำใจยากที่จะรับรู้ แต่มันคือบทเรียนชีวิตจริงๆ สิ่งที่ชัดเจนขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป คือโลกถูกดึงดูดไปจ้องมองหรือว่าสนใจที่ความสำเร็จของคุณ ไม่ใช่ศักยภาพหรือความพยายาม ความทรหดอดทนของคุณ คุณจะพบว่าผู้คนเริ่มให้ความสนใจคุณเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายแล้ว ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใด ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์เราได้เห็นตัวอย่างมากมายของผู้คนที่ถูกเมินเฉยอย่างไม่แยแส หรือแม้แต่ถูกเยาะเย้ยในช่วงที่ต่อสู้ดิ้นรนในช่วงแรกๆของชีวิต แต่กลับได้รับการยกย่องเมื่อพวกเขาประสบความสำเร็จ อย่างเช่น เรื่องราวของวินเซนต์ แวนโกะที่ต่อสู้ดิ้นรนอย่างเดียวดายตลอดชีวิต เขาขายภาพวาดได้เพียงภาพเดียวในช่วงชีวิตของเขา และมีเพียงไม่กี่คนที่สนใจผลงานของเขา แต่ปัจจุบันนี้แวนโกะได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ตลอดกาลของมนุษย์ ภาพวาดของเขามีมูลค่าหลายสิบหลายร้อยล้านเหรียญ ผู้คนสนใจอัจฉริยภาพของเขาหลังจากที่เขาจากไป และผลงานของเขามีคุณค่าตอนที่เขาตายแล้ว สิ่งที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็คือ คุณไม่ควรพึ่งพาคนอื่นให้มายืนยันการเดินทางแห่งชีวิตของคุณ ผู้คนมักจะไม่สนใจการต่อสู้ดิ้นรน แต่ผู้คนหลงไหลในความสำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าการต่อสู้ของคุณมีค่าน้อยลง หรือความมุ่งมั่นพยายามของคุณไม่มีความหมาย แต่หมายความว่าการยอมรับจากภายนอกจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณประสบความสำเร็จเท่านั้น ดังนั้นจงมุ่งความสนใจไปที่เส้นทางของคุณเอง และกำหนดนิยามความสำเร็จตามเงื่อนไขของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางการเงิน ความสมหวังในชีวิตส่วนตัว หรือการเชี่ยวชาญในงานใดๆก็ตาม จงมุ่งเป้าหมายไปที่ความสำเร็จ เพราะว่ามันจะดึงดูดความสนใจและความเคารพที่คุณสมควรจะได้รับให้เข้ามาหาคุณเองอย่างธรรมชาติ ไม่ว่าคุณจะต้องการมันหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่ควรรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการสร้างความประทับใจให้คนอื่นเท่านั้น แต่เป็นการใช้ชีวิตที่เติมเต็มและสอดคล้องกับค่านิยมของคุณ คนที่ให้ความสำคัญกับคุณจะรับรู้ถึงความสำเร็จของคุณ ไม่ใช่แค่จากสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จที่เห็นได้จากภายนอกเท่านั้น แต่รวมถึงคุณค่าในตัวคุณที่อยู่ในกระบวนการก่อนที่จะสำเร็จด้วย ความสำเร็จนั้นมีไว้เพื่อตัวคุณเองได้มีความภาคภูมิใจและเต็มอิ่มในตัวเอง รู้ว่าคุณเป็นใคร คุณทำอะไร และคุณสำเร็จอะไร ไม่ใช่เพื่อการยอมรับจากคนอื่นเท่านั้น ขอให้จำไว้ว่าโลกให้ความสนใจเฉพาะเมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้ว ดังนั้นจงทำงานของคุณต่อไปจนกว่าคุณจะทำได้สำเร็จ ข้อ 8 คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตของคุณ แต่พวกเขาก็ยังคงพยายามเสนอคำแนะนำให้คุณ ลืมคำแนะนำของพวกเขาไปเถอะ มันน่าทึ่งมากที่มีคนจำนวนมากรู้สึกว่า พวกเขาต้องให้คำแนะนำแก่คุณ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้าใจสถานการณ์ของคุณจริงๆเลยก็ตาม บ่อยครั้งที่พวกเขาไม่รู้รายละเอียดของการต่อสู้ของคุณ หรือว่าไม่รู้ความซับซ้อนของปัจจัยในการตัดสินใจของคุณ แต่พวกเขาก็ยังคงรู้สึกว่าจำเป็นต้องบอกคุณว่าคุณต้องทำอะไร คุณต้องทำอย่างไร คำแนะนำที่ไม่ได้รับการร้องขอเหล่านี้อาจจะทำให้คุณขัดเคืองใจและลำบากใจ และในหลายๆกรณีมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องประสบอยู่เลย บทเรียนที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตก็คือการเรียนรู้ที่จะเพิกเฉยต่อคำแนะนำของคนที่ไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคุณ ความจริงก็คือคนส่วนใหญ่ไม่มีทางรู้เลยว่าชีวิตของคุณกำลังเกิดอะไรขึ้น พวกเขาเห็นเพียงสิ่งที่อยู่ภายนอกและจากมุมมองที่จำกัดของพวกเขาเท่านั้น คนส่วนใหญ่คิดว่าพวกเขาสามารถบอกวิธีแก้ปัญหาให้คุณได้ แต่ชีวิตไม่เคยง่ายอย่างที่เห็นจากภายนอก คุณคือคนที่รู้ความซับซ้อนของการเดินทางของคุณ ความท้าทายของคุณ และความฝันที่สูงสุดของคุณ การได้รับคำแนะนำที่คุณไม่เคยขอให้พวกเขาแนะนำจากคนที่ไม่เคยเข้าใจชีวิตของคุณ อาจจะทำให้คุณสับสน ไขว้เขว และตัดสินใจผิดพลาดได้ ลองนึกถึงชีวิตของสตีฟ จ็อบส์ ในขณะที่คนอื่นๆ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญ มักจะบอกเขาอยู่เสมอว่า แนวคิดของเขาเกี่ยวกับ Apple นั้นไม่สามารถทำได้จริง หรือว่าอาจจะล้มเหลวได้ สตีฟ จ็อบส์ เมินเฉยต่อคนที่ไม่เห็นด้วย และยังเชื่อในวิสัยทัศน์ของตัวเองแทน จ็อบส์รู้ดีว่าคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจความหลงใหลในนวัตกรรมของเขา และไม่รู้ลึกถึงความปรารถนาที่จะสร้างสิ่งที่ปฏิวัติวงการ การเมินเฉยต่อคำแนะนำจากคนที่มองไม่เห็นทะลุถึงวิสัยทัศน์ของเขาทำให้เขาสามารถสร้างบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดบริษัทหนึ่งในโลกนี้ได้ นี่ไม่ได้หมายความว่าคำแนะนำทั้งหมดนั้นไม่มีที่ดีต่อคุณเลย สิ่งสำคัญก็คือการแสวงหาคำแนะนำที่มีประโยชน์จริงๆ จากคนที่เคยต่อสู้มาและอยู่ในจุดที่คุณต้องการไป หรือคนที่เข้าใจความจริงอย่างลึกซึ้งในสถานการณ์ของคุณ จงเลือกสรรและคัดกรอง แค่เพราะมีคนอยากให้คำแนะนำไม่ได้หมายความว่าคำแนะนำนั้นคุ้มค่าที่จะนำไปใช้ทุกอย่าง เรียนรู้ที่จะเชื่อสัญชาตญาณของคุณ และรับฟังคำแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์ และค่านิยมที่สอดคล้องกับคุณเท่านั้น ขอให้จำไว้ว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงในชีวิตของคุณ และแทบไม่มีใครเลยในโลกนี้เข้าใจสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณได้อย่างแท้จริง ข้อ 9 คนที่ไม่ได้ใช้หรือไม่เคยใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้ ก็อย่าไปฟังคำแนะนำจากเขามากนัก มันไม่ค่อยมีค่าอะไรสำหรับคุณ ข้อนี้ต่อเนื่องจากข้อที่แล้ว คำแนะนำจะดีแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาของคำแนะนำ บทเรียนที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ก็คือ คุณต้องเลือกให้ดีว่าคุณจะรับคำแนะนำจากใคร เรามักจะฟังคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่าประสบความสำเร็จในด้านต่างๆของชีวิตที่เราพยายามที่จะทำให้ได้ไปให้ถึง หากใครไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝัน คำแนะนำของเขาอาจจะมีเจตนาดี แต่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณต้องการทำเลย หรือว่าอาจจะเป็นอันตรายเสียด้วยซ้ำ ลองดูชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างอีลอน มัสก์หรือว่าริชาร์ด แบรนสันก็ได้ ทั้งคู่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงแรกๆ ถึงแนวคิดที่ไม่ธรรมดาของพวกเขา และมักจะถูกบอกว่าธุรกิจของพวกเขาจะล้มเหลว มัสก์มักจะถูกบอกว่าการเริ่มต้น SpaceX เป็นเรื่องที่ไร้สาระ และแบรนสันก็เผชิญกับความคลางแคลงใจเมื่อเขาเปิดตัว Virgin Airlines หากพวกเขาฟังและยึดมั่นกับคำแนะนำจากคนที่ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน หรือว่าไม่เคยเสี่ยงทำอะไรมาในลักษณะเดียวกัน ทั้งอีลอน มัสก์และริชาร์ด แบรนสันก็อาจจะไม่เคยได้ไล่ตามความฝันของตัวเองเลย ในทางกลับกัน พวกเขาขอคำแนะนำจากคนที่ประสบความสำเร็จในงานที่ตัวเองต้องการทำ และที่ดีไปกว่านั้นอีกก็คือ พวกเขาเชื่อมั่นในวิจารณญาณของตัวเอง การรายล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่อยู่ในจุดที่คุณต้องการแล้ว เป็นหนึ่งในวิธีที่เร็วที่สุดในการเติบโต คนเหล่านี้สามารถให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ได้ พวกเขาเข้าใจรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ และเข้าใจความท้าทายของเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ ในทางกลับกัน การขอคำแนะนำจากคนที่ไม่เคยเดินตามเส้นทางของคุณ อาจจะทำให้ความก้าวหน้าของคุณต้องสะดุดลง คนที่แนะนำคุณอาจจะถ่ายทอดความรู้สึกกลัว หรือข้อจำกัดของตัวเองมาให้คุณรู้และเห็น ซึ่งจะทำให้คุณหวาดหวั่นอยู่ลึกๆ และอาจจะกลายเป็นว่าคุณไม่กล้าที่จะเชื่อว่าคุณสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงที่คุณต้องการได้ สิ่งสำคัญก็คือคำแนะนำทุกอย่างจากคนทุกคนไม่ได้มีคุณค่าและมีความหมายเท่าเทียมกัน ก่อนที่คุณจะนำคำแนะนำของใครมาใส่ใจ ถามตัวเองก่อนเสมอว่า พวกเขามีชีวิตหรือว่าประสบความสำเร็จในแบบที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้หรือไม่ หากไม่เป็นเช่นนั้นคำแนะนำของพวกเขาอาจจะไม่สามารถนำไปใช้กับเส้นทางของคุณได้ ให้เชื่อใจคนที่เคยไปในจุดที่คุณต้องการไป และสิ่งสำคัญก็คือ เชื่อหัวใจของตัวเอง นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าอยากจะอ่านสคริปต์หรือว่าเนื้อหาของ EP นี้ในรูปแบบของบทความ ก็มีเป็นไฟล์ PDF ให้แจ้งขอได้ฟรีนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะอ่านสคริปต์ของทุกคลิปในช่องนี้ก็สามารถทำได้ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ เพื่อที่จะอ่านสคริปต์หรือบทความของทุก EP ในช่องนี้ ดูวิธีการสมัครได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่องนะครับ และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ